ดวงของชาวลัคนา ราศีตุลย์ในเดือนมกราคม 2568 นะครับ มาดูกันว่า ในเดือนมกราคม 68 นี้นะครับดวงของชาวราศีตุลย์จะเป็นยังไง นะครับ ราศีตุลย์นะครับในเดือนมกรานะครับมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนส่งเสริมอยู่นะคอยเมตตาคุณอยู่นะครับมีปัญหาอะไรอยู่ ให้ปรึกษาเข้าหาผู้ใหญ่ได้เลยนะครับผู้ใหญ่คอยหนุนคอยสนับสนุนคอย support นะครับ มีความขัดแย้งกับใครเข้าหาผู้ใหญ่ได้นะครับผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยผลักดัน นะ ดวงชะตาในเดือนมกราคมเนี่ย มีเกณฑ์โชคดีถูกหวยนะครับแล้วก็ได้อสังหาริมทรัพย์ บางทีผู้ใหญ่อาจจะให้ทรัพย์สินเหล่านี้มานะครับ ทรัพย์สินมรดกแบ่งให้ ที่ดินถ้าคุณอยากจะขายมันจะได้ขายด้วยนะ ที่ที่เมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับ มันไม่เป็นราคา แต่พอผ่านมา10 ปีผ่านมานี่คือราคามันขึ้นราคามันพุ่งคุณอาจจะได้อยากจะขายมันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาต่อยอดได้นะครับหรือคุณอาจจะได้ ไปทำเรื่องเกี่ยวกับพวกนี่แหละอสังหาริมทรัพย์นี่แหละนะครับเนี่ย การงานนะครับประมูลแข่งขันผ่านสอบได้สอบติด ใครที่ อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะหาความท้าทายใหม่มันก็จะได้ เริ่มงานใหม่นะครับ สมัครงานได้งานอย่างที่บอก คนราศีตุลเนี่ยจะไม่ค่อยชอบรอโอกาสเท่าไหร่ นะครับวิ่งหาโอกาสเลย สอบได้สอบติดอย่างเงี้ย ไปประมูลอะไรก็ผ่านนะครับสมัครงานก็ได้งานเด่นเรื่องการงานนะครับ งานค่อนข้างดีด้วยนะครับไม่เงียบเหงา แต่อย่างที่บอกการเงินปังมาก โอ้โหนี่การเงินแบบอยากจะเปลี่ยนรถคุณก็ได้เปลี่ยนนะอยากจะซื้อรถคุณก็ได้ซื้อ อยากจะขายที่คุณก็จะได้ขาย นะครับมันเด่นตั้งแต่ต้นปีเลย มีโชคมีลาภอย่างเงี้ยนะครับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เดี๋ยวมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ได้ห้องเช่าห้องพักใหม่ด้วยตัวนี้นะครับหรือถ้าเกิดคุณทำธุรกิจพวกโรงแรม บังกะโลรีสอร์ทให้คนเช่าเนี่ย บ้านเช่าหอพักก็ได้ ธุรกิจเหล่านี้คือก็ลูกค้าเต็ม โอ้โหเฟื่องฟูเลย นะครับในช่วงนี้ช่วงมกราต้นปีนี่คือคนก็ยังเที่ยวอยู่ การเงินคือดีมากๆนะครับ ถ้าอยากจะซื้อบ้านก็จะได้บ้านอย่างที่บอกนะครับการเงินดีการเงินปังผู้ใหญ่เมตตา นะครับ ยินดีด้วยนะครับชาวลัคนาราศีตุลย์ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ